ใส่ถุง นี่ ถุงใหญ่เลยนี่
ยายวันนาเจ้าเห็นตัวใด
มีดบ้างบ่จ้า จะบวกบ่ค่ะ สิถือไปจังใดล่ะบัด
เดี๋ยวสิไปหามาให้
ตัวข้างหน้ามันหมุนจะเป็นสามตัว แต่แม่ก็เป็น 5 25 คือ
ไปเห็น 25
25 นี่สวยแม่นบ่
ข้างหน้านี่เป็นสองก็ได้นี่
โอ้ 25 นี่งามเด้อพี่น้องเด้อ เลขมะเขือ ยายนั่นเด้เห็นตัวใดหั่น 25 25
ยายอยู่ซื้อเลขเพียงคือลุยหน้าลุยหลัง
ก็ลุยแล้ว บ่กลับ
เป็นหยังคือบ่
ออก 57
เอา เห็นตัวใดแน่
7 แล้วก็ลง แล้วก็ลงล่าง
ซื้อเลขเป็นหยังคือบ่
ฮะ
ล่าง
25
ซื้อหน่อยก็ยัง
25 กับ 74 บ่ ได้ยินอยู่
เอ้า แต่ว่าทางนี้ซื้อ 64
25 แล้วก็ 74 เด้อพี่น้องเด้อ เลขมะเขือ